กูก็จำไปเสียเลยลูก
โอ้โห
ครับมา สองที่ลูก ครับครับมา
ไฟนี่ต้องเอาลูกเตะขาจากปู่ทิศดวงนี่นี่เนาะ
ขาไปลูกขาไปเนี่ยลูกขาเตะดีครับ
นักมวยขี่ย่องครับนักมวยขี่ย่อง นักมวยขี่เสือน เออ มีแต่อาจารย์ปู่ตัวนี้ร้องร้อง ร้องมีแต่อาจารย์ปู่ตัวนี้บนเวที มาดูพันตีเตะเป้าครับ
หายเป็นพันเอาไป
เสียงออกลูกเสียงออกเสียงออกคึกคักหน่อย เสียงออกเร็ว เสียงออกเลย เออ เตะยัดเตะยัดเลย ยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆ
เนี่ยไม่ไกล
สองมาสองมาสองมา
เตะกับพ่อแม่เตะดีกว่า
เอ๊บเฮ้ยเอามาใส่มา เอ๊บใส่ไอ้เตะเป็นเลยดิพ่อจับให้บิดบิดใส่บิดใส่ เอ๊บนั่นน่ะเห็นบ่บิดใส่ บิดนั่นน่ะเห็นบ่ล่ะเออเตะขวาใส่ขวาเอ๊บเอ๊บมัน เอ๊บเจ็บป่ะเอ๊บโอ้ยอ่าสองมา
ดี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 
บัง เอ๊บโอ้ยขึ้น เอ๊บโอ้ยเอาถึงลงเอ๊บเอ๊บมันมาเอ๊บมาเอ๊บมาเอ๊บมาตีมาตีเฮ้ยเร็ว เอ๊บโอ้ยพอเร็วเร็วเร็ว
ดีดีมากลูกดีมาก โอ้เตะผมมันกูก็ได้เนาะแอนมันนั่นกูได้ เป็นเสียแบบ มันหาบัว
มาดิมาดิ เสียบมาดิเอา เอ้ยเฮ้ยเอามาเอามา เร็ว เฮ้ยเฮ้ยเอามาเร็วเร็ว เร็วเอา เร็วเอาเร็ว เร็วกันดีกันดีเร็ว เร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบังโอ้ยเอาขึ้นเนี่ยขึ้นเนี่ย เอาเสียบมาไปมาเสียบมาเลย เฮ้ย
โยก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 เร็วเร็วเร็วเออไปเร็ว โอ้ โยก โอ้
เอาเร็ว
อ่าน
เอา พอดีครับเอาไป เอาใช่ไหม ตีเฮ้ยเอาเร็ว เร็วไปหนึ่งสองเร็วเร็วปั๊บปั๊บเอา เอาเร็วเร็ว เร็ว
ยิงแจวแล้วยิงแจวแล้ว
เย็บเย็บ ตีเฮ้ย ได้การได้การ
เอาเบิ้ลเบิ้ลสิบเตียพอเลยเร็ว
สิบห้า
สิบเตียเร็ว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 สิบเตียเร็ว เร็ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้
สองอีกสองอีกสองเร็วเร็วเร็วลูกเร็ว สองเร็ว
หนึ่ง เอา สองเอา สามบิดมาลูกบิดมา สี่บิดมาบิดมา ห้าบิดมาบิดมา เออรับ เออเอารับเอาเอาทีเดียว เอา
ปึ๊บปากเยี่ยมมากอ่ะครับเอายืดพื้นแล้วลูกยืดพื้นมันยืดพื้น ยืดพื้นสิบเตียเร็วเออมันเป็นนักมวยดังเลยเพื่อน หนึ่งโอ้พุ่นเอาคือยืดพื้นเป็น ประตู สองสามสี่ สี่แล้วเราบลองนะไปลูกอ่าหากหาสันโอ้ยเราลูก หก เจ็ดแปดเอาเร็วๆเจ็ดแล้ว แปดเก้าสิบ
วิดพื้นแบบนี้ ทหารก็วิดพื้น
ทหารเอา
นี่ดูดู
นี่โอ้มันต้องสี่นะแม่ โอ้เอาลองเมืองปบลองเมืองเร็วปบเหตุเปลี่ยน
ตรงไหนตรง
เออสองเทียพ่อเจ็ดสุดท้าย เออสองเทียพ่อเลยศูนย์ลงศูนย์ลงศูนย์เอาเฮ้ยพุทธ ปาดโอเคพักลูกเก่งเก่งเก่งไปปบลงไปเลยนั่นลูกเล็กกล้ามทองเด้อ